สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมากันในเกมเดิมที่ชื่อว่า Roblox Map Pet Simulator X นะครับ เย้ ซึ่งก็ครั้งนี้เนี่ย เรามีเป้าหมายก็คือการทำ quest ให้เสร็จนะครับอ้าว มีคนเล่น อันนี้แล้ว ซึ่งก็ ตัวนี้เนี่ยอยู่ดีๆผมก็ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ 56 คือเยอะมากนะครับ คือเล่นได้ 56 ครั้งเลย ซึ่งเท่าที่ผมรู้นะคือมันได้มาจาก ตรง Daycare ได้มาจาก reward ตรงนี้ แล้วก็ได้มาจาก gift ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหรือเปล่า น่าจะมีอีกนะ แต่ผมจะไม่ได้แหละ ตรง VIP ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มเลขเนาะ เออ ใช่ ตรง reward ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ซึ่งก็วันนี้เนี่ยเรามีอยู่ในโลก hardcore ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่าเราจะไปที่ Dog World แล้วเราสามารถปลดล็อก ที่ Dog Mansion ได้แล้วนะครับใน Dog World มา คือ ปลดล็อกได้มานานแล้วแหละแต่เพิ่งมารู้ มาปลดล็อกไป ตอนนี้เราเหลือ 119 billion ซึ่งอันนี้ต้องใช้ 5 trillion ใช่ไหม ใช่ 5 trillion เราต้องรออีก นานเลยครับ เพราะตอนนี้เรามีแค่ 119 billion เท่านั้นเอง งั้นก็ วันนี้เนี่ยภารกิจของผมเนี่ย นั่นก็คือเราจะต้องได้ star ทั้งหมด 100 star ให้ได้ครับ ไม่งั้นถ้าไม่หมดเราจะยังไม่จบคลิป ฉะนั้นถ้าคลิปยาวแสดงว่าเราทำ quest ช้า งั้นก็ไปเริ่มกันเลยครับ โอเค กลับมาที่ normal mode กันแล้วกันนะครับ ดูซิว่าเราจะทำได้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวผมดูเวลาก่อน ก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มเวลาแล้วนะครับ ผมเริ่มจับแล้ว เดี๋ยวเราต้องไป Kawaii World เพื่อทำ quest แรกของเรากันเลย นั่นก็คือเปิดเจ้าตรงนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้คือเราเนี่ยตัน quest หนึ่งก็คือเจ้า quest อันดับ2นะครับ นั่นก็คือ Dark Matter สัตว์เลี้ยง1ตัวนะครับ เพราะว่าเจ้าอันเนี้ยคือ ทุกคนก็น่าจะรู้ก็คือไม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรที่มันอยู่ แล้วก็ตรง1ดาวเนี่ยมันลดจาก100เป็น50ให้นะครับ แล้วก็มันจะมีพวกเบรกที่มันเป็นแบบเป็นผลไม้อะไรอย่างงี้ด้วย น่าจะมีฟิลด้วยนะ ส่วน Dark Matter ก็ยังเหมือนเดิมมั้ง ผมก็เลยแบบนี้มันก็ อย่างน้อยก็ยังดีกว่า Dark Matter 3ตัวเนาะ เพราะว่ามันน่าจะยากไปนะครับ แล้วมันต้องรอมาก ฉะนั้นผมกะว่า เราเนี่ยจะ ใส่สัตว์เลี้ยงที่มันแบบเป็นตัวแบบธรรมดาธรรมดาที่เรามีเยอะๆอะใส่เข้าไปมันน่าจะได้เร็วขึ้นนะครับ โอ้ my god อยู่ดีๆก็ได้mythical เฉย เรียบร้อยเสร็จครับ มา โอ้โห spawn world เราไป enchant ก่อนได้ไหมเออแต่ enchant นานมากนะครับ300ตัว คือปกติอันดับหนึ่งอะ20ตัวยังใช้เวลาประมาณนาทีหนึ่งเลย อุ้ยมี traveling merchant แต่เราต้องจำไว้ครับเจ้า traveling merchant เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปทีหลัง เราจะเอาเป็น royalty นะครับ เพราะเรามี quest ที่แบบจะได้เป็น quest point อยู่เนาะ มันเดี๋ยวเรามา royalty 3 อันนี้แล้วกัน เพราะมันได้แค่ 3 ตัว เนี่ยผมกะจะเอาตัวพวกนี้ไปใส่เข้าไปใน dark matter ให้หมดเลย มา ผมว่านี้น่าจะใช้เวลานานค่อนข้างนานพอสมควรเลยแหละ เพราะเนี่ยกว่าจะลดทีละอันทีละอัน อุ๊ย อะไรอะ Royalty เหรอ โอเค เมื่อกี้ผมเห็นเขาเขียนว่าผมได้ quest complete แล้วก็บวก 250 point นะ แต่น่าจะเป็น point ที่แบบอันนั้นมากกว่า แต่ว่าตอนนี้เหลืออีกแค่ 8 ตัวเท่านั้นครับ จะเสร็จแล้ว เรียบร้อย โอเค ดูซิว่า Enchant Mastery ของเราคือเท่าไหร่แล้ว โอ้ 86 แล้ว โอเค มาตรงนี้ 660 point ความจริงนะผมอยากแลก hoverboard ด้วยนะ เพราะว่าคืออันนี้มันน่าจะแบบ quest เนี่ยมันน่าจะแบบเหลืออยู่แค่ มันน่าจะเหลืออยู่ไม่นานนะ ใช่ไหม น่าจะเหลืออาจจะเป็นแค่อีเวนต์แล้วอยู่แบบไม่ได้ตลอดนะครับ ฉะนั้นก็อาจจะซื้อไว้หน่อยเผื่ออีเวนต์หมดเนาะ ตอนนี้เรามี 660 point จะซื้อนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บไว้ซื้อนี้ ถ้าเราสามารถทำได้นะ Boost Style ไม่ต้องหรอก เราไม่จำเป็น Storage ก็ไม่จำเป็นนะครับ Pet Slot อันนี้จำเป็นอยู่นะ มันก็เขาบอกว่า hatch two pet จาก Enchanted Egg เหรอ ก็ตรงนี้น่าจะได้นะ นี่ไง แล้วเราก็ auto delete อ่ะฮะฮึฟเรียบร้อย 40 point เรียบร้อยเลย เสร็จ อ้าว แต่ Traveling Merchant หายไปแล้ว ไม่เป็นไร เบรก349วอล700 point พอดีครับ โอเค เยี่ยม ผมว่านะ quest ต่อไปที่เราจะทำเนี่ยก็คือ ผมว่าผมจะทำเจ้า Spawn World ก่อนนะครับ เพราะไอแอปเปิลมันหายาก แต่ก่อนอื่นเลยผมว่าเราจะมาลองใช้เจ้า machine นี้ดู เราต้องเล็งก่อนนะ ว่าเอาอันไหน ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่า สีเหลืองน่าจะคูณ 5 นะครับ มาฮึฟไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค อยู่ตรงนี้ครับ โอเค ประมาณนี้มันมีเวลาจับด้วยไงแล้วมันแบบ มันรู้สึกกดดันนะ ค่อนข้างที่จะกดดัน ประมาณนี้ได้ไหมเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องขยับมาเดินหน้าอีกสักหน่อยนึง หน่อยนึง ถอยหลัง ฮึบล่ม ได้ไหมโอ้โห ไม่ได้อะไม่ได้ แป๊บนึงนะเพื่อน ขอลุ้นอันนี้ก่อน อย่าตกนะ อย่าอู้นึกว่าจะตกกลางทางซะงั้น โอเค เยี่ยมเลย ทีนี้มารอไข่ตรงนี้ มา เปิด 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 จะได้อะไร Legendary <laughs> Legendary ผมมี auto delete ไว้อยู่ด้วย แสดงว่ามันก็จะโดน delete ไป เรียบร้อย มา เรามาเปิดตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะเราก็มี quest ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้ว Cat World ผมว่าเราไป break pineapple ก่อนดีกว่าเราสลับสลับกัน ปกติ Tech World จะเยอะนะ แต่ว่าหลังจากอัปเดตมา เมื่อวานเนี่ย คือมันเริ่มหายแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม เริ่มไม่มีแล้ว ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดเนี่ย ของผมก็คือไปตรงพื้นที่ที่มันดูแคบๆนะครับ นั่นก็คือตรง Axolotl Deep Ocean เพราะว่ามันมีผลไม้เกิดง่ายมาก เสร็จแล้วเราก็เปิด auto click แล้วเสร็จแล้วเราก็คลิกคลิกไปเลย แล้วมันจะมีเหมือนผลไม้มา spawn ขึ้นมานะครับ นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลย พูดไม่ทันขาดคำก็คือเกิดขึ้นมาแล้ว เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปิด auto click ก่อน เขาบอกว่าให้ claim 3 free gift ตอนนี้เรามีอยู่1เราต้องรออีกครึ่งชั่วโมงเราถึงที่จะ ได้ โอเค ครึ่งชั่วโมงก็ครึ่งชั่วโมง แสดงว่าผมจะต้องรออีก อย่างต่ำ32 นาที เพื่อที่จะ นั่นแหละ <sighs> เนี่ยมันเหลืออีก2วันหมดเลยอะ เนี่ย2วันหมดเลยครับ เนี่ยเร็วสุดนะ2วันหมดเลย ก็ไม่เป็นไร เราไปเปิดใน Cat World ก่อนก็ได้ เวลามาเราจะต้องมาเข้ามาในนี้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันใช้เงินแพงกว่าก็จริงนะ แต่ว่ามันมีโอกาสได้ฮิวอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าเราอาจจะแบบเปิด เปิดไปเปิดมาแล้วเราก็อาจจะได้ฮิวก็ได้นะ เผื่อไว้เผื่อไว้ อะไรต่อ Axolotl World โอเค ถ้าเป็น quest แบบ quest สุ่มไข่นี้ยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็ทำง่ายแล้วก็ แค่เราก็แค่เปิดแค่นั้นแหละ เรียบร้อย ง่ายได้ โอ้ diamond มา diamond mine ที่ประจำ โอ้ พอดี พอดีเลย รออีกครึ่งชั่วโมงครับ โอ้ นี่ไง โทเค็นมาแล้ว2อัน ได้2ครับ อันนี้ได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอ้โห อันละ quest เบอร์1ก็คือ break tree fruit fruit หาง่ายค่อนข้างง่ายใน Axolotl Ocean นะครับ Deep Ocean เรียบร้อยเสร็จแล้ว อันต่อไป Kawaii World สบายสบาย break 150 diamond ทำไม quest ไปถึงแบบวนๆซ้ำๆกันอยู่อย่างนี้อ่ะ แต่ก็ดีนะ ดีกว่า Dark Matter อะไรอย่างนี้แล้วกันนะ เรียบร้อย ต่อไป Dog World ครับ โอเค Dog World มาต่อ ชอบ quest สุ่มไข่มาก ๆ เลยหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่แบบดีๆ เรามีโอกาสได้ฮิวสูงมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ มันทำง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วย ผมว่านะเรามาตรงนี้ดีกว่า ในนี้เลย ตรง Secret Room ที่เขาชื่ออะไรนะ Dog Club เออ โอเค โอ้โห 7.2 billion แต่ก็ increase charge มาแล้วนะ มา เมื่อกี้ได้ mythical มาตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เลย นั่นก็คือตรงนี้ นี่ เอาไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ได้มาตอนนู้นเลย แล้วก็ได้เจ้าฮอทดอกมานะครับ แล้วก็ต่อไปโอเค สบายสบาย งานนี้แค่มาตรง Tech World แล้วก็ Hacker Portal ทำมาตอนนี้ผมเกินครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ฉะนั้นผมก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้กี่ point แล้ว แต่ว่าหลังจากที่เราทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่าเราได้ไปกี่ point แล้ว เรียบร้อย เบรก50 save งั้นเดี๋ยวดูซิเราได้ 67 5ครึ่งชั่วโมงได้ 67 โอเค อันนี้น่าจะต้องรออีก 18 นาที โอ้โห save อยู่ตรงไหน save อยู่ Ocean ครับ โอเค เราต้องรีบทำแล้ว ก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะยาวเกินไป เรียบร้อย ต่อไป Axolotl Ocean ก็แถวนี้เลย แค่ตรงนี้เอง มา auto delete ยังอยู่ ความจริงเนี่ย การแลกแต้มครั้งนี้นะครับ ผมกะเอาไว้ว่าทุกๆ100แต้มค่อยแลกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะได้แบบแลกแบบรัวๆไปเลย เรียบร้อย โอ้โห Trading Booth แสดงว่าเราต้องไป Trading Plaza ใช่ไหม เราต้องหาตัวที่มันแบบขายถูกๆได้ประมาณสักแบบ gem หนึ่งอะไรอย่างนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็กลับไปที่เดิมไป Pixel World เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค สุดท้าย โอเค คือความจริงที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อกี้นั่นก็คือ quest ทั้งหมดที่ผมต้องทำนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ผมได้ 99 star แล้ว แต่เห็นไหมครับ ตรงนี้เคลม1 free gift ไม่ได้ ตัน Dark Matter ไม่ได้ Merchant ก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ความจริงอ่ะ 100 star ของผมอ่ะ หมายถึงว่า เนี่ย อันเนี้ยความจริงอ่ะ ผมมาทำเล่นเมื่อวานไง เมื่อวานก็คือแบบอยากได้อันนี้ไง อยากลองเล่นดูอีกสักรอบนึงอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยไปแลกมาก่อนเนาะ มันก็เลยกลายเป็นบวกอันนี้เข้าไปก็กลายเป็น 100 star ก็คือครบแล้วนะครับ ซึ่งก็อันนี้ผมขอดูก่อนนะว่าใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ ใช้เวลา ไปทั้งหมด 1 ชั่วโมงเกือบครึ่งครับ ได้มาแค่ 50 ดาวไม่ถึงด้วยซ้ำมาแลกมาให้หมดเลย นี่นี่เอามาให้หมด เปิด auto click ฮึบ แลกมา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 ให้หมดเลย เอามาให้หมด <laughs> เอามาให้หมด เอาใช้ auto click แล้ว เอามาเพิ่มอีก โอ้โห มันอีกยาวไกลมากครับ โอ้ my god อ่ะ โอเค พวกบูธอะไรพวกนี้ก็คือเราเคยได้ไปแล้วเนาะ ผมว่าเราควรที่จะปิด auto click แล้วก็กดเองดีกว่า โอเค เรียบร้อยครบแล้วครับ โอเค เรามาจบไอ้ตรง3ดาวพอดี2ดาวมันถึงตรงไหนอะ2ดาวถึงอันที่25อันที่26ถึงจะเป็น2ดาว ได้เยอะมาก โอ้โห อันนี้มันยังเล่นไม่เสร็จเลย เราได้ Sailor Egg มา5ใบเลยครับ โอ้โห เยอะมาก โอเค ก็เราได้อันนี้อีก4นะครับ งั้นโอเค วันนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ คือเล่นมาเยอะมาก <laughs> เหนื่อยแล้ว งั้นก็อีกอย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือผมคิดว่านะ เราจะเก็บเงินไว้ในแบงค์แค่300 billion แล้วเงินที่เหลือเราก็จะเอาไว้ใช้ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไปละ
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十。